มันไม่ใช่ว่าคนยกล้อแม่งจะเหี้ยแม่งไม่ใช่เหี้ยเว้ยแม่งเท่เว้ยเขาถึงด่าว่ามันเหี้ยไง Q&A by Head Hot Rider ถามตอบกับไบเกอร์หัวร้อน สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้เราก็จะมา Q&A by Head Hot Rider นะครับ ถามตอบกับไบเกอร์หัวร้อนโอเคเรามาไล่อ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆที่มาแสดงความคิดเห็นกันเลยดีกว่า เท่าที่ผมไล่อ่านดูอ่ะก็คือมันก็จะมีทั้งแบบเข้ามาตอบคำถามเกี่ยวกับหัวข้อที่ผมตั้งอะนะ กับอีกอันนึงก็คือไม่ได้เข้ามาตอบคำถามเกี่ยวกับที่ผมตั้งเลยไม่ได้เกี่ยวเลยถามตอบหาอะไรมาก็ไม่รู้แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าคอมเมนต์ไหนโดนใจผมก็อ่านพี่ลิครับ Moto Big Bike Thailand ครับ พี่บอกว่าหัวอกเดียวกันอี ว่าจะหากิจกรรมมาทำบ้างโหไม่หัวอกเดียวกันหรอกพี่ผมว่าจะไปแย่ง Subscriber จากช่องพี่มาอยู่นี่อย่างน้องคนนี้บอกว่าปกคลิปพี่แต่ละคลิปส่วนมากมีสีสันฉูดฉาดไปสีมันแจ่มไป โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวไว้จะเอามาปรับปรุงครับ แต่จริงๆก็อยากให้มันแจ่มๆนะมันจะได้มองเห็นกันชัดไงวะ ครั้งแรกกับเมนแรกแม่งไม่เกี่ยวแม่งไม่เกี่ยวเลย ทำคลิปยกหนีด่านสิครับ ยกหนีด่านทำไมวะ ก็เขาตรวจก็จอดให้เขาตรวจถ้าไม่ได้ผิด ก็ไม่ต้องทำแบบนั้นปะวะ อันตรายยกหนีด่านนะตำรวจคว้าลงมาหัวคว่ำชิบหายพอดีอีกเดี๋ยวเจ็บตัวหนักกว่าเดิมอีกและแถมยังโดนข้อหา หลบหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่พนักงานอีกนะเฟ้ย มันคุ้มไหมมันเจ็บตัวมันคุ้มไหมเฮ้ย การยกคือศิลปะ กูก็ไม่เข้าใจนี่น้องคนนี้เลยครับคอมเมนต์มายาวมากผมต้องอ่านถ้าผมไม่อ่านเขาคงด่าผม โอเคเรามาอ่านคอมเมนต์นี้กัน เข้ามาตอบนะคะคิดยังไงกับพี่ๆสายยก คิดอยากจะเอาทำแฟนฟังไว้นะฟังไว้นะสายยกฟังไว้นะแล้วก็ติดต่อน้องเขาเลยโอเค เอ๊ะแต่ผมไม่เกี่ยวนะชอบสายยกถ้าคิดว่าเขาฝีมือดีและกล้าที่จะยก เราก็กล้าที่จะมองเพราะว่าเท่ไปอีกแบบหนึ่งแต่ถามว่ามันอันตรายไหมมันก็อันตราย ถ้าเกิดยกพลาดขึ้นมาพวกสายยกต้องมีความเตรียมพร้อมตั้งแต่แรกกันอยู่แล้วเรื่องชุดเรื่องคุมรถก็รู้ว่านี่ประเทศไทย แม่งหลุมเยอะบางช่วงแม่งเหมือนจะดีก็ไม่ดีถ้ายกไม่เป็นก็อาจจะลงไปนอนคุยกับขี้ที่พื้นได้ คุ้นๆนะครับคำนี้ นึกไม่ออก แถมเสียเงินซ่อมรถอีกแล้วยกนี้ต้องยกนานๆนะแบบถนนโล่งๆไม่ใช่ยกหน้าขึ้น1หรือ2วิ ยกเพื่อโชว์ห่วย ยกโชว์ห่วยเลยเหรอ นี่ผมยกไม่ขึ้นสักวิเลยนะ อย่างนี้โชว์กากละ ส่วนตัวชอบออกทริปต่างจังหวัดกับเพื่อน แต่ถ้าในเมืองขับธรรมดาดีกว่าไม่ต้องยกหรอกร้อยทั้งร้อยได้เสียง bigbike มาจากข้างๆแต่ละคนก็มองกันแล้วแหละ คุณขับเท่ๆให้คนมองดีกว่านอนกองให้คนเก็บ ถ้าพลาดอ่ะมันไม่คุ้มกับสิ่งที่เสียไป แต่คนส่วนมากที่คอมเมนต์พี่อ่ะอยากให้พี่ยกล้อทั้งนั้น เพราะถ้าสมมุติว่าพี่ยกล้อปุ๊บเดียว เขาก็จะเข้ามาถามวิธียกกับพี่ แล้วพี่ก็เป็นคนอธิบายได้ละเอียดเข้าใจดีนะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะไปหัดยกนะ เห็นที่ไรตกใจทุกที ก็น่าตกใจนะ เพราะว่าเสียงมันจะดัง โอเค พี่เล็กยกโชว์เลย ยอดขึ้นชัวร์555 ยกไม่เป็น สายล้มครับ สายล้ม โอเค มีเฟซส่วนตัวไหมคะ ตัดไป หิวข้าวต้องทำยังไงดี ตัดไป ไม่ชอบครับ สายขับขี่ปลอดภัย ยกแล้วล้มบางทีอาจไม่ใช่เจ็บแค่ตัวเอง มันเจ็บและเดือดร้อนคนอื่นด้วย อันนี้ไม่เกี่ยวเลย แต่จะตอบ ขออนุญาตครับพี่ เวลาพี่ไปเช็คระยะที่ศูนย์พระราม3พี่ใช้เส้นทางไหนเป็นส่วนใหญ่เหรอครับ ผมอยู่เทพารักษ์สมุทรปราการ ถ้าไม่ขึ้นสะพานภูมิพลไปมันอ้อมไกลมาก พี่พอจะมีเส้นทางแนะนำไหม ผมอยู่ช่วงตัดสินใจระหว่างสองค่าย ก็เขาไม่ขึ้นสะพาน ผมก็ไม่ขึ้น แค่นั้นเอง เพราะว่าสะพานภูมิพลน่ะ มันมีเหตุผลที่เขาห้ามขึ้น เพราะว่าสะพานมันสูง ลมมันแรง แล้วมันอันตรายครับ มันอันตรายมาก เพราะรถมันเร็วด้วย ส่วนตัวผมว่าสะพานภูมิพลน่ะผมไม่ขึ้น เพราะว่าผมคิดว่ามันอันตรายจริงๆ คือมันไม่ควรขึ้นจริงๆ นอกจากว่าเขาจะปรับปรุงตัวสะพานน่ะ ให้มันมีที่กำบังลมเพื่อให้มอเตอร์ไซค์วิ่ง แล้วก็มีเลนมอเตอร์ไซค์ อันนั้นอาจจะปลอดภัย แต่ณตอนนี้ที่มันเป็นอยู่อ่ะ มันไม่ปลอดภัย มันอันตรายมาก เพราะงั้นผมไปขับอ้อมสาทรครับ ชีวิตแม่งบัดซบ ไม่ทำให้พวกกูขึ้นวะ ไอ้ห่า ภาษีก็จ่ายทุกปี ทั้งภาษีที่แฝงอยู่กับค่าครองชีพทุกวันนี้ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่ทำงานบริษัท เสียแม่งปีเป็นหมื่นๆ ทำไมกูไม่ได้ขึ้น ขึ้น คิดว่าการที่ยกล้อไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไรมากมาย ถ้ายกในที่ที่ถูกต้อง ยกในสาธารณะมันก็ไม่ควรเท่าไหร่ นอกจากการที่เราพลาด เราเจ็บคนเดียวแล้วยังไม่พอ จะมีคนที่ร่วมใช้ถนนเจ็บตามไปอีก จะซัดจะยกต้องถูกที่และปลอดภัย ปลไม่แอนตี้ ชัดเจนครับพี่ ชัดเจน คิดว่าสายยกเขายางหน้ารั่วเลยต้องขี่ล้อเดียว แม่งไม่น่าใช่อ่ะ มันจะกลับยังไงวะ คือมึงจะยกไปตลอดทางเลย ตั้งแต่ สุวรรณภูมิ จนถึงพระราม2กลับบ้านเลยหรือไง คือมึงจะไม่เอาล้อหน้าลงเลย เท่ดีครับ แต่อยากให้ save ตัวเองด้วย เพราะเจ็บขึ้นมามันไม่คุ้มกับการสนุก เพราะไม่กี่นาทีนะครับ ใส่หมวกกันน็อกกันเถอะครับ เยี่ยม เวลาอยู่ใกล้พวกพี่ๆ พวกนี้บนถนนสาธารณะเรากลัวค่ะ กลัวมันจะยกแล้วพลาดมาโดนเราหรือคนใกล้เคียงเจ็บ เราห่วงเขาพิการค่ะ เกิดอุบัติเหตุตายไปมันก็จบ แต่ถ้าไม่ตายบาดเจ็บสาหัส ขาหักเดินไม่ได้ หัวฟาดพื้น นอนเป็นผัก ลำบากคนอื่นต้องดูแลอีก บางคนก็เท่ บางคนก็เฮ่ครับ ชอบครับ ได้ดูการแสดงผาดโผนฟรีๆ ตื่นเต้นดี มันใช่เหรอครับ ไปเมเจอร์ไหม หรือว่า SF อ่ะ มันจะดีกว่านี้นะ เท่ค่ะ แต่ต้องในที่ที่แบบไม่ไปให้ใครเดือดร้อน ยกในสนาม ยกที่โล่งๆ ไม่มีรถ ไม่ใช่เขตชุมชน ยกตามต่างจังหวัดที่เป็นถนนใหญ่ๆ รถน้อยๆ เวลาไปทริปต้องมีชุด safety ตัวเอง แต่ถ้าโชว์อวดชาวบ้านสร้างความเดือดร้อน ไม่ save ตัวเอง แล้วก็คนอื่น อันนี้ดูไม่เท่เลยจริงๆ ค่ะ ไบเกอร์ตัวอย่างที่ดีก็มีให้ดู ความคิดเห็นส่วนตัว อย่าด่าเลยนะคะ FC พี่เล็ก ขอบคุณครับ ยกล้อหน้า ยกล้อหลัง ยกไปซ่อม ยกไปขาย ยกเครื่องใหม่ ชอบทุกยกเลยครับ โอ้ย แชร์โพสต์ไม่ได้อะพี่เล็ก แชร์ทีครับ กดตรงแชร์ กดตรงแชร์ เดี๋ยวพี่โทรไปสอน ไม่เจ๊งพี่ มีคนดูอยู่ ดูนะ อ้าว ก็หมดประมาณนี้ครับ คอมเมนต์ ส่วนตัวผมนะ ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ก็คือ ผมอ่ะไม่ได้แอนตี้การยก คือ คนมันชอบไม่เหมือนกันแหละ ถูกไหมฮะ บางคนชอบยก บางคนชอบเล่นโค้ง อย่างผมชอบเล่นโค้ง อะไรอย่างเงี้ย คือคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ความชอบมันไม่เหมือนกัน แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดอ่ะ คุณต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคม ไม่ใช่ว่าคุณคิดอยากจะยก คุณก็ยก มันไม่ใช่ คุณต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกับคุณด้วย คำนึงถึงความปลอดภัยของคนอื่นด้วย ไม่ใช่คุณคิดว่าโอเคกูยกกูเสี่ยงคนเดียว มันไม่ใช่ไง ถ้ามึงยกแล้วคนเยอะๆ แล้วมึงล้มไปใส่เขาอ่ะ เขาตายขึ้นมา มึงรับผิดชอบไหมมึงรับผิดชอบไหวไหม มันใช่ไหม ถูกไหม มันไม่ใช่ไง เพราะงั้นอ่ะ การยกถามว่ามันเท่ไหม มันเท่มาก แต่ว่าคุณยกคุณก็ต้องดูกาลเทศะด้วย ดูสถานที่ ดูสภาพแวดล้อม ผมเห็นในเพจแต่ละเพจก็จะมีการทะเลาะกันบ่อยมากเรื่องนี้ ล่าสุดก็ในเพจ cbr650 ก็ทะเลาะกันเรื่องด่ากันสายยกเนี่ย ด่ากันเหี้ยบ้างแหละ ด่ากันไม่ดีบ้างแหละ คือการยกล้อหรือว่าการขับแบบผาดโผนอ่ะ มันไม่ได้เหี้ย แต่สิ่งที่มันเหี้ยมันคือสถานที่และสภาพแวดล้อมที่มันทำให้เหี้ย เข้าใจ มันไม่ใช่ว่าคนยกล้อแม่งจะเหี้ย แม่งไม่ใช่เหี้ยเว้ย แม่งเท่เว้ย เข้าใจว่า แต่ที่แม่งไม่เท่ แม่งกลายเป็นเหี้ย ก็คือคุณยกในสภาพแวดล้อมที่มันทำให้คนอื่นตกอยู่ในอันตราย ยกในพื้นที่เขตชุมชน ยกในเขตสาธารณะที่รถหนาแน่น แล้วถ้าคุณพลาดไปอ่ะ ชนเขาตายอ่ะ มันใช่เหรอ ตายคนเดียวเรื่องของคุณ แต่ถ้าคุณพาคนอื่นเขาเจ็บตายไปด้วยอ่ะ มันเหี้ยไง เขาถึงด่าว่ามันเหี้ยไง เข้าใจไหมก็ประมาณนี้ครับ แล้วพบกันคลิปหน้า Q&A by Head Hot Rider ถามตอบกับไบเกอร์หัวร้อน เจอกัน